เสริมศักดิ์เผยยังไม่ทราบเรื่องผัวครม.ใหม่บอกยังไม่ได้คุยกับนายกลั่นไม่ว่าจะอยู่ตรงไหนก็สามารถทำงานเพื่อประเทศชาติได้ก็ขอให้มันทำงานเพื่อประเทศชาติจริงอะนะไม่ใช่ทำงานเพื่อประโยชน์ของพวกตัวเองนะครับก็คาดหวังอย่างนั้น สหภาพธนาคารเพื่อการเกษตรและสหกรณ์ นะครับ ออกแถลงการส่งเรื่องให้สคลแบงก์ชาติ คณะกรรมการกฤษฎีกาช่วยตีความรัฐบาลสามารถกู้เงินธกสเพื่อไปดำเนินการโครงการดิจิตอลวอลเล็ตจำนวน หนึ่งจุดเจ็ด แสนล้านได้หรือไม่ ย้ำกระบวนการต้องถูกต้องตามกฎหมาย นะครับอันนี้ก็เป็นเรื่องที่น่าสนใจนะสหภาพ นะธกสเขาก็มีความสงสัยว่าเฮ้ยรัฐบาล เอ่อไก่เศรษฐาเนี่ยจะไปยืมเงินเขา หนึ่งจุดเจ็ด แสนล้านไปแจกประชาชนได้ ส่วนตัวผมว่าแม่งไม่น่าทำได้นะ ธนาคารเพื่อการเกษตรเนี่ยเขามีไว้เพื่อเกษตรกรไม่ใช่ให้รัฐบาลแม่งยืมไปแจกประชาชนเพื่อสร้างคะแนนนิยมให้กับตัวเองส่วนตัวผมไม่เห็นด้วยนะ ผมว่าเดี๋ยวแม่งคดีความแม่งมาบานแม่งอาจจะต้องมีคนติดคุกติดตารางหรือเปล่านายกแม่งจะติดคุกติดตารางหรือเปล่าก็ดูต่อไปนะครับเขาไม่ยอมครับ เอ่อ ทักษิณให้สัมภาษณ์ไม่เป็นไรพิธา เอ่อ ได้ที่หนึ่งเชียงใหม่ เอ่อนะครับ นะ ทักษิณบอกตัวเองมีตำแหน่งแล้วคนชราได้เจ็ดร้อย นะครับเอ่อนะ อืม นะครับตัวเองบอกไม่ยุ่งการเมืองผมไม่เชื่อดูแล้วก็พาดพิงการเมืองทุกวัน นะครับ ลุงป้อมเป็นไงลุงป้อม <coughs> สายหน้าตอบสื่อข่าวลือนั่งรองนายกฝ่ายความมั่นคงรัฐบาลเศรษฐา ข่าวลือก็ข่าวจริงที่มาล่วงหน้าก็คือลุงป้อมจะรีเทิร์นมาเป็นรองนายก ดูแลความมั่นคงหรือเปล่า นะครับอืม อืมมีอะไรบ้างครับนายกเศรษฐาร่วมเล่นน้ำสงกรานต์ที่หัวหิน นะนะครับก็ว่ากันไปคนละทิศละทางนะครับ นะอืมนะข่าวเศรษฐาไม่ค่อยมี ข่าวทักษิณแม่งกลบหมดเลยก็น่าจะรู้ว่าแม่งใครแม่งใหญ่ นะครับ รวบแก๊งเกาหลีกระชากสร้อยอ้าวทิพหายแล้วสิ รวบมิจฉาชีพเกาหลีแฝงตัวเที่ยวสงกรานต์เชียงใหม่กระชากสร้อยทองนักท่องเที่ยวโอ้โหน่ากลัวนะโจรแม่งเยอะนะโจรนี่แม่งมีทั่วโลกเนี่ยไปที่ไหนก็มีหมด นะ มิจฉาชีพแดนกิมจิแฝงตัวเป็นนักท่องเที่ยวฉวยโอกาสตอนเล่นสงกรานต์กระชากสร้อยคอทองคำหนึ่งบาทสี่หมื่นบาทบริเวณอุโมงค์น้ำบนถนนท่าแพก็ไปเล่นน้ำเล่นอะไรก็ระวังโดนกระชากสร้อยนะ แต่ถ้าใครไม่มีสร้อยก็โชคดีไป กระตุกสร้อยก็เรียกว่าวิ่งราวทรัพย์ นะตัดสร้อยไปเงียบๆไม่รู้ตัวเรียกว่าลักทรัพย์ อืม ร่วมเอ่อรวบแก๊งคอลเซ็นเตอร์รายใหญ่จับแก๊งคอลเซ็นเตอร์เลยเครือข่ายใหญ่มีสาขาในหลายประเทศใช้เครื่องมือสุดไฮเทคพบของกลางเยอะมาก เนี่ยไอ้พวกนี้แม่งชั่วจริงๆเลยนะไอ้พวกนี้นะ อ่า มีอะไรบ้างครับ อืม ฟ้านปิงปิงเล่นสงกรานต์เล่นสงกรานต์สนามหลวง นะครับว่ากันไปนะครับ สยามสีลมนักท่องเที่ยวคึกคัก เออบางคนก็ไหว้พระบางคนก็อะไร นะลานคนเมืองกรุงเทพกิจกรรมนั่น อืมนะครับก็แล้วแต่นะครับว่าช่วงสงกรานต์ท่านจะไปพักผ่อนที่ไหนก็อย่าทำอะไรผิดกฎหมายเขาก็ถูกกล่าวหาว่าขับรถไปถอยชนบ้านเขาเท่าที่ผมดูนะ แล้วก็ถูกกล่าวหาว่ายิงปืนนายเอกก็บอกยิงปืนใส่รถ แล้วก็มีเรื่องอะไรซื้อขายปืนแล้วก็มีเรื่องทะเลาะกันเอะอะโวยวายกัน คดีของนายเอกเนี่ยสาระจริงๆเป็นอะไรเนี่ยผมไม่ค่อยสนใจแล้วแต่ผมอยากจะกราบเรียนพี่น้องประชาชนที่เคารพ นะที่ฟังรายการพี่เดช่วยกันกดไลค์กดแชร์พี่เดอยากจะให้ข้อคิดอย่างนี้ ผมทำคดีคนข้างบ้านทะเลาะกันเนี่ยสุดท้ายนะ พี่เดอยากจะกราบเรียนนะแม่งไม่ได้อะไรเลยข้างบ้านทะเลาะกัน เพราะอะไรเราไม่สามารถย้ายบ้านหนีได้ยกเว้นเรารวยมากถ้ารวยมากก็ขายแม่งทิ้งไปแล้วไปซื้อที่อื่น นะครับแต่ถ้าเกิดว่าเราไม่ได้รวยมากอะไรต่างเวลาทะเลาะกันเนี่ยพยายามหาวิธีการประนีประนอมอย่างบ้านผมเนี่ย นะผมไปซื้อบ้านที่ไหนแม่งมีปัญหาหมด ซื้อตึกสำนักงานที่ซอยสินแพทย์เนี่ยสำนักงานทนายคลายทุกข์ข้างบ้านแม่งก็กวนสตีน เราจะซื้อตึกเพื่อแม่งก็ไปขายแม่งจะขายคนอื่น พอบอกเดชาจะซื้อแม่งไม่ขาย นะครับอีกบ้านหนึ่งแม่งก็ได้มาอยู่กันหรอกแล้วก็เป็นเพื่อนฝูงกัน นะแล้วก็ถนนเนี่ยก็เป็นถนนส่วนกลางมึงไม่อยู่นะครับมึงซื้อมาสิบปีมึงไม่เคยอยู่เลย นะครับที่สินแพทย์เอารถไปจอดบางทีแม่งก็ให้จอดบางทีก็ไม่ให้จอดแต่จริงๆถามว่ามึงมีสิทธิ์ห้ามไม่มี เพราะว่าถนนที่เป็นภาระจำยอมในโครงการเนี่ยนะเราสามารถจอดได้เราไม่ต้องไปขออนุญาตแม่งหรอกยกเว้นไปสร้างความเดือดร้อนเป็นเดือดร้อนเกินควรให้กับเจ้าของตึก นะ รัชดาภิเษกผมไปซื้อตึก ไปซื้อทาวน์เฮาส์ไว้สองห้อง นะครับไปซื้อที่อะไรไปเช่าที่จอดรถไปอะไรต่างแล้วก็ไปซื้อคอนโดแล้วก็ซื้อไว้ประมาณยี่สิบกว่าปี ก็มีปัญหาเรื่องทางเข้าออก ก็มีรถแถวแถวคนข้างบ้านแม่ก็จอดขวาง ต้องทะเลาะวิวาทกันต้องลูกน้องต้องไปฟ้องร้องกันขึ้นศาล นะครับเนี่ยคนเราเวลาซื้อบ้านซื้อช่องเนี่ยเวลาพี่น้องกราบเรียนที่เคารพเวลาพี่น้องจะไปซื้อบ้าน ซื้อคอนโดซื้อที่ดินพี่น้องต้องดูนะข้างบ้านเป็นใคร ถ้าข้างบ้านเป็นนักเลงพี่น้องอย่าไปซื้อ แล้วพี่น้องจะผิดหวังบางคนบอกไปประมูลที่ดินมาราคาถูกไปซื้อบ้านทาวน์เฮาส์บ้านบ้านเดี่ยวมาไอชิบหายข้างบ้านแม่งเป็นพวกนักเลงมีเรื่องทุกวัน นะครับมีเรื่องทุกวันถ้าแบบนี้ก็เป็นความซวยของเราพอซื้อมาแล้วแม่ก็หนึ่งอ้าวนะเลี้ยงหมาเยอะ นะเลี้ยงสัตว์ดุร้ายนะทะเลาะกันเสียงดังเอะอะโวยวายชอบกินเหล้าเอาพรรคพวกมานั่ง นะครับแล้วก็อะไรเอ่ออะไรต่างๆนะ เอ่อทำผิดกฎหมายอาคารต่อเติมบ้างอะไรบ้างหลายอย่าง นะเป็นนักเลงบ้างชอบรถจอดรถมาขวางหน้าบ้านคนอื่น นะครับบ้านมึงมึงไม่จอดมาจอดหน้าบ้านเราไอ้แบบนี้ก็เยอะ เนี่ยเพราะฉะนั้นเนี่ยปัญหาเรื่องข้างบ้านปัญหาใหญ่อย่าไปตัดสินกันเอง ตัดสินกันเองเดี๋ยวก็ไปทะเลาะกันฆ่ากันผมได้ทำมาหลายคดีนะที่ศาลธัญบุรีก็มีสองคดี ก็เป็นคดีดังนะทะเลาะกันไปทะเลาะกันมาสุดท้ายยิงกันไปไงตายห่าเลยนะครับ นะไปยิงเขาตายห่าเสร็จแล้วผลไปไงเราก็ต้องติดคุก นะครับติดคุกไม่ได้อะไรไม่ได้อะไรอ่ะอีกคนก็ตายเราก็ติดคุก ชีวิตไม่มีอะไรเลยแค่เขาเรียกอะไรแค่ เขาเรียกอะไรอารมณ์ชั่ววูบ อย่างผมนี่แม่ก็อายุหกสิบกว่าแล้วอารมณ์ชั่ววูบผมไม่ค่อยมีแล้ว แต่บางครั้งก็โมโหนะ บางครั้งก็โมโหก็ควบคุมอารมณ์ไม่ได้เหมือนกันก็ยอมรับเพราะฉะนั้นข้างบ้านนะครับเวลามีปัญหานะครับผมอยากจะให้กราบเรียนพี่น้อง เอฟ ซี ทุกคนฟังฟังผมไหมนะ ว่าผมเนี่ยเป็นทนายมานานสามสิบแปด สามสิบเก้าปีแล้วใบอนุญาตตั้งแต่ปีสองแปดก่อนจะมาสภาทนายปีสองเก้า คือเป็นผมเนี่ยถือว่าเป็นคนแก่นะแต่ยังไม่ได้ไปลงทะเบียนรับเดือนละพันอะไรเขานะ ผมอยากจะกราบเรียนเวลามีปัญหาข้างบ้านอย่าไปตัดสินปัญหาเองอย่าเดินไปด่าเขา อย่าไปทำร้ายร่างกายเขาอย่าไปตัดสินเองนะครับให้ติดกล้องวงจรปิดหน้าบ้านไว้หลายๆตัว ให้มันมีทั้งภาพและเสียง นะครับนะ นะหรือเวลามีเรื่องมีราวก็ต้อง ถ่ายมือถือให้ชัดเจน มันจะเป็นพยานหลักฐานในการพิสูจน์ความจริงได้ หลังจากนั้นเรียกตำรวจมาเคลียร์เวลาเรียกตำรวจ ก็ควรจะบันทึกเสียงไว้ด้วยเพราะตำรวจบางทีเวลาไปขึ้นศาลบอกผมไม่เคยรับสายครับ ผมไม่รู้จักโจทก์ครับผมไม่รู้ว่าเขาเป็นใครครับคือตำรวจบางคนก็มีนิสัยไม่ดี นะแต่ตำรวจส่วนใหญ่ดีแต่ตำรวจบางคนนิสัยไม่ดีเพราะฉะนั้นก็กราบเรียนพี่น้องประชาชนว่าพยานหลักฐานมันครบเราก็ไปแจ้งตำรวจ ใครมาจอดรถขวางหน้าบ้านใครมาเอะอะโวยวายอะไรต่างเราก็เป็นไง ถ่ายคลิปถ่ายอะไรไปให้เรียบร้อยเก็บให้เรียบร้อยหลังจากนั้นไปแจ้งตำรวจแล้วก็ให้ตำรวจมาดำเนินคดีถ้าตำรวจไม่ดำเนินคดีเราก็ นะทำไงฮะ ร้องเรียนตามขั้นตอนหรือไม่ก็ร้องสื่อมวลชน สมัยนี้ที่พึ่งของประชาชนนั่นคือสื่อมวลชนคือโซเชียล นะถ้าหนักมากก็ต้องอ่าโพสต์ทาง Facebook แล้วทำดูแล้วไม่มีใครมาแก้ไข นะก็ต้องต้องต้องประจานกันละเพราะไม่ไหวแล้ว นะครับปัญหาคนข้างบ้านเนี่ยปัญหาใหญ่เพราะคนเห็นแก่ตัว นะ นะครับแล้วก็นิติบุคคลในหมู่บ้านจัดสรรหรือคอนโดบางทีก็ไม่จัดการอะไรเลยปล่อยปละละเลย นะครับนิติบุคคลก็มีหน้าที่บริหารจัดการเกี่ยวกับ ส่วนกลางของหมู่บ้านหรือของคอนโดบางคนไม่ทำหน้าที่อะไรเลยนะครับแบบนี้ก็มีนะครับอันนี้ก็เรียนให้พี่น้องประชาชนทราบครับ มีคนถามว่าอาจารย์อยู่ประเทศไหนครับ คุณนะครับผมอยู่สาธารณรัฐประชาชนจีนตอนนี้อยู่ที่กรุงปักกิ่ง นะครับเมืองหลวงของสาธารณรัฐประชาชนจีนนะครับนะก็อากาศสบายครับ ที่นี่ก็ประมาณสักไหร่นะครับ นะน่าจะ ยี่สิบองศาได้มั้งนะครับก็เรียนให้ประชาชนนะครับช่วงสงกรานต์ท่านไปไหนกันบ้างนะครับ นะครับช่วงสงกรานต์ก็ขออาราธนาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายนะครับปกปักรักษาพี่น้องทุกคน นะ เอฟ ซี ทุกคนคนไทยทุกคนนะครับให้มีความสุขความเจริญนะครับสงกรานต์ไปเยี่ยมพ่อเยี่ยมแม่เยี่ยมปู่ย่าตายายตระกูลเราบ้างนะครับนะครับไปให้กำลังใจท่านดูแลท่าน บางคนไปเฉพาะสงกรานต์นะครับปีไปครั้งเดียวไม่ใช่ครับทุกวันก็มีโอกาสโทรศัพท์อะไรบ้างอย่างเหมือนแม่ผมเนี่ย ก็อายุจะเก้าสิบแล้วแปดสิบสี่ แปดสิบห้าหรือไงผมไม่แน่ใจก็ใช้วิธีการโทรศัพท์จะไม่ค่อยอยากไปเที่ยวไหน ก็อยากได้อะไรก็ให้ไปเพราะคนคนอายุแปดสิบกว่าอยู่ได้กี่วันนะครับเพราะฉะนั้นเรามีโอกาสก็ดูแลคนแก่คนเฒ่านะครับก็ฝากด้วย นะครับนี่อะไรคุณป้อมเพชรอาจารย์นั่งเรือสำเภาทองกลับไหมครับ ท่องเที่ยวเลยอ๋อครับถ้ามีโอกาสก็จะนั่งเรือกลับประเทศไทยนะ มุกดีนะครับ เอ่อทำไมช่วงนี้ไลฟ์สดเช้ามากครับคุณพิมพ์นภัสสรผมอยู่ที่กรุงปักกิ่งประเทศสาธารณรัฐประชาชนจีนครับ ที่จีนตอนนี้กี่โมงครับอ่าตอนนี้ก็เท่าไหร่ครับ หกนาฬิกายี่สิบเจ็ดนาทีครับที่เมืองจีนเร็วกว่าเมืองไทยหนึ่งชั่วโมงครับ อ่านะครับขอบพระคุณมากนะครับขอบพระคุณมากที่หลายๆคนถามมานะครับอรุณสวัสดิ์ครับพี่เดนะครับสงกรานต์ที่นี่ก็ดีนะก็ฟาง ฟางอะไรฟางปันปันเรื่องอะไรนะครับอ่าถ้าเรียกผิดขอโทษนะมีคนดังของเมืองจีนก็ไปเป็น เทพีสงกรานต์ที่ราชดำเนินนะเอ่อเอ่อเรียกยากภาษาจีนเนี่ยคนจีนเนี่ยผู้หญิงสวยนะ นะก็ไปอยู่ที่นั่นนะนะก็เป็นไงสงกรานต์ซอฟต์พาวเวอร์เป็นไง นะครับของคุณอุ๊งอิ๊งเป็นไงบ้างครับผมก็ไม่ได้ดูครับอ่า มีอะไรบ้างคอมมงคอมเมนต์นะฮะ อ่า นะ นะครับอ่ามีอะไรบ้างครับ อืม ความเห็นอาจารย์